วันนี้เรานำพระคัมภีร์มาไหมครับ ขอให้เราเปิดพระคัมภีร์ของเรามาที่สดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่หนึ่งด้วยกัน และในขณะนี้ให้เราอธิษฐานร่วมกันไปด้วยนะฮะ พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ ขอบพระคุณที่พระวจนะของพระองค์จะไม่ย้อนกลับคืนสู่พระองค์เปล่า แต่จะสำเร็จผลทั้งสิ้นที่พระองค์ทรงใช้มา ขอบพระคุณที่ชีวิตของเราจะเกิดผลมากมายโดยพระวจนะของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ตลอดที่ผ่านมาเราศึกษาพระวจนะของพระเจ้าจากหนังสือสดุดีนะครับ แล้ววันนี้เราก็ขึ้นบทที่ ยี่สิบสาม แล้ว ถ้าจะถามนะครับว่ามีใครรู้จักสดุดีบทไหนมากที่สุด ผมเชื่อนะครับว่าบทที่ ยี่สิบสาม เนี่ยแหละ ถ้าจะถามว่าสดุดีบทไหนที่คนท่องได้มากที่สุด ผมเชื่อว่าเป็นสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม นี้เหมือนกัน เพราะอะไรสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ถึงได้มีความสำคัญมาก ประการที่หนึ่งก็คือ พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงผู้เลี้ยงหรือผู้เลี้ยงแกะ และเราทราบจากพันธสัญญาใหม่ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะนั่นเอง เอเมน ดังนั้นสดุดีบทนี้จึงมีความสำคัญต่อพวกเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนมากนะครับ พระคัมภีร์ได้กล่าวเอาไว้ว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระเจ้าทรงเลี้ยงดูคุณดุจเลี้ยงแกะหรือเปล่า ฮะ คุณรู้จักพระเจ้าในฐานะผู้เลี้ยงแกะหรือเปล่า น่าเสียดายนะครับที่เวลาเราจะเปรียบตัวของเราเนี่ยเรามักจะเปรียบตัวของเรากับสิ่งที่มันสูงกว่าความเป็นจริง แต่สำหรับพระเจ้าแล้วเนี่ยพระองค์ทรงถ่อมพระองค์ เมื่อพระองค์ตรัสถึงพระองค์เอง พระองค์ตรัสว่าพระองค์เป็นคนเลี้ยงแกะ เราคงเคยได้ยินนิทานอีสปมาก่อนนะ เวลาเรากล่าวถึงคำว่าเด็กเลี้ยงแกะ เรานึกถึงสภาพที่ดีไหมครับ
ไม่มี
เรานึกถึงสภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่พระเจ้าทรงยอมนะครับที่จะเอาตำแหน่งของคนเลี้ยงแกะมาที่พระองค์ เพราะมีความที่เหมือนกันบางประการระหว่างพระองค์กับผู้ที่เลี้ยงแกะ แต่ไม่ได้หมายถึงผู้เลี้ยงแกะทั่วๆไปนะครับ แต่จะต้องเป็นผู้เลี้ยงแกะที่รักแกะจริงๆ สำหรับภาษาไทยของเรานะครับ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ที่เขาแปลแบบนี้เพื่อไม่ให้เข้าใจผิดนะฮะ จริงๆแล้วควรจะแปลว่าพระเจ้าทรงเป็น
อืม
ผู้เลี้ยงแกะของข้าพเจ้า แต่คนแปลอาจจะเกรงว่าเราจะไม่เข้าใจว่าเราเป็นเจ้าของแกะ และเราไปจ้างพระเจ้ามาเป็นผู้เลี้ยงทำธุรกิจให้กับเราพระองค์เป็นผู้เลี้ยงแกะของข้าพเจ้าไม่ใช่นะครับ ความหมายคือเราเนี่ยแหละคือแกะของพระองค์และพระองค์เป็นเจ้าของเรา พระองค์เป็นผู้ที่เลี้ยงเรา และถ้าพระองค์เป็นผู้เลี้ยงของเราแล้ว ชีวิตของเราจะไม่พบกับความขัดสน และถ้าหากในวันนี้ชีวิตเรากำลังประสบกับความขัดสน สิ่งหนึ่งที่กำลังบอกเราอยู่ก็คือว่าบางทีเราอาจจะยังไม่รู้จักพระองค์ในฐานะผู้เลี้ยงแกะก็ได้ เอเมน ดังนั้นอันดับแรกนะครับ เราจะไปดูถึง พระเจ้ากันในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะ พระเจ้าตรัสว่าพระเจ้าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะขอให้เราเปิดมาที่ยอห์นบทที่สิบครับ พวกเราอาจจะคุ้นเคยนะครับยอห์นบทที่สิบ ข้อที่สิบขโมยย่อมมาเพื่อลัก และฆ่าและทำลายเสีย แต่เราได้มาเพื่อให้พวกเขาได้รับชีวิต และได้รับอย่างครบบริบูรณ์ แต่พวกเราท่อง ข้อสิบเอ็ดได้ไหม เราเคยอ่านเกินไปกว่านั้นไหม เป็นการดีนะครับที่เราจะอ่านและท่องจำบางข้อได้ แต่จะดีกว่านั้นถ้าเรา จำได้ทั้งบริบทด้วย ในข้อที่สิบเอ็ด พระเยซูตรัสว่า เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี เห็นคำว่าผู้เลี้ยงไหมครับ แท้ที่จริงแล้วตรงนี้คือคำว่าผู้เลี้ยงแกะ พระเยซูตรัสว่าพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี ผู้เลี้ยงที่ดีนั้นย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะ ต่อไปที่ข้อสิบสี่นะครับ เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี เรารู้จักแกะของเราและแกะของเราก็รู้จักเรา ใครคือแกะครับ พวกเราทั้งหลายคือแกะของพระองค์ รู้ไหมครับว่าในอดีตเนี่ย ผู้เลี้ยงแกะก็จะพาแกะเดินทางไปตามทุ่งหญ้า เมื่อแกะกินหญ้าหมด เขาก็ต้องพาไปที่ใหม่ที่มันมีทั้งแหล่งน้ำแล้วก็มีหญ้าด้วย บางครั้งนะครับถ้ามีธุระต้องเข้าไปในเมือง ฝูงแกะเป็นร้อยตัวก็ต้องตามผู้เลี้ยงไป แล้วก่อนจะเข้าเราไม่สามารถจะพาแกะไปเดินเพ่นพ่านตามเมืองได้ถูกไหม เขาก็จะมีคอกแกะ และมีนายประตูอยู่ ผู้เลี้ยงแกะจะเอาแกะไปฝากเอาไว้ที่คอก และเมื่อเอาไปฝากแล้วแกะมันจะไปปนกับแกะของคนอื่น หลังจากที่ผู้เลี้ยงแกะเสร็จธุระแล้วจะกลับและจะพาฝูงแกะกลับ เมื่อมาถึงนายประตูก็จะเปิดประตูให้ ผู้เลี้ยงก็จะเรียกแกะของตัวเอง พี่น้องครับ แกะมันอาจจะทึ่ม แกะมันอาจจะโง่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่มันเก่งมากคือมันจำเสียงนายของมันได้ ทันทีที่ ผมไม่ไม่แน่ใจนะว่าเขา ผู้เลี้ยงแกะมีการตั้งชื่อไว้บ้างหรือเปล่า พวกเราเลี้ยงสุนัขเราตั้งชื่อบ้างไหมครับ ตั้งชื่อว่าอะไรครับ คนหนึ่งอ่ะตั้งชื่อเรดาร์ เขาเรียกเรดาร์เรดาร์วิ่งเรดาร์ก็คล้ายๆแกะเหมือนกันนะครับ เขาอาจจะตั้งชื่อตัวโปรดบางตัวเอาไว้ที่เป็นจ่าฝูงนะเรียกนะ เรดาร์ออกมา ที่เหลือทั้งหมดเป็นร้อยตัวจำเสียงได้ก็จะออกไป ส่วนแกะอื่นที่เป็นของผู้เลี้ยงคนอื่นจำเสียงไม่ได้จะไม่ออกมา เอเมน พวกเราคือแกะของพระองค์เราต้องเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของพระองค์ด้วย และเสียดายนะครับแกะของพระองค์ ก็คือพวกเราไม่ค่อยฟังเสียงของพระองค์เท่าไหร่ เราฟังสถานการณ์ เราฟังปัญหา แต่เราไม่ฟังพระวจนะของพระองค์ พระองค์ได้ตรัสต่อไปนะครับว่าดังที่พระบิดาทรงรู้จักเราและเรารู้จักพระบิดาและชีวิตของเราเราสละเพื่อฝูงแกะ บางครั้งเราอ่านแบบนี้เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่แต่ผมอยากจะให้เราเข้าใจนะครับว่าเมื่อเขาเขียนพระคัมภีร์ เขาไม่ได้เขียนบทและไม่ได้เขียนข้อคุณลองตัดข้อสิบห้าออกเลขสิบห้าออกแล้วคุณอ่านข้อสิบสี่และข้อสิบห้าติดกันใหม่คุณจะเห็นภาพมากขึ้น เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีหรือเราเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี เรารู้จักแกะของเราและแกะของเราก็รู้จักเราดังที่พระบิดาทรงรู้จักเราและเรารู้จักพระบิดา เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะให้เราได้รู้จัก พระเยซู อย่างที่พระบิดารู้จักพระบุตรและพระบุตรรู้จักพระบิดา ผมมีคำถามนะครับ พระบิดารู้จักพระบุตรแค่ไหน
ปี ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้จักดีมากพระบุตรรู้จักพระบิดาเท่าไหร่
ปี
รู้จักดี รู้จักดีขนาดที่ใครพระองค์ตรัสว่าใครเห็นเราผู้นั้นก็เห็นพระบิดา อยากดูพระราชกิจของพระบิดาหรือดูพระดูดูการกระทำของเราเอเมน คำพูดและการกระทำขององค์พระเยซูคริสต์ เปิดเผยพระบิดาเจ้า สาวกบอกว่าเปิดเผยให้พวกเราได้เห็น พระบิดาเจ้า พระเยซูตรัสว่าเจ้าอยู่กับเรามานานเท่านี้เจ้ายังไม่เห็นอีกหรือ เราสามารถเห็นพระบิดาเจ้าได้โดยการ เห็น และได้ยินองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน